วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้านะครับ เป็นเครื่องชั่งไปรษณีย์รุ่น IDS 707 แล้วก็ 709 นะครับผม โมเดลที่ตั้งโชว์นี้จะเป็น IDS 707 นะครับผม ตัวนี้นะครับในส่วนของฐานชั่งนะครับจะมี 2 ขนาดนะครับ ขนาด 28 คูณ 28 เซนแล้วก็ 32 คูณ 36 เซนนะครับผม ตัวนี้หัวอ่าน IDS 707 นะครับผม มาพร้อมหน้าจอ LCD Backlight สีฟ้านะครับผม เพื่อการแสดงผลที่ชัดเจนนะครับผม ตัวนี้ built-in ด้วย RS 232 นะครับ สามารถแสดงผลผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับผม ตัวเครื่องส่วนแบตเตอรี่นะครับผมสามารถใช้เป็นถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับผม หรือจะเป็นสาย AC adapter นะครับผม ตัวนี้มีฟังก์ชัน Auto Shut Off นะครับ เพื่อประหยัดพลังงานด้วยนะครับผม ในส่วนของ เครื่องชั่งไปรษณีย์นะครับผมจะมาพร้อมกับกาตีตากรองชั่งนะครับผมสามารถชั่งซื้อขายได้นะครับผม ในส่วนของอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมจะเป็น IDS 709 นะครับผม หัวอ่านจะเป็นหัว LP7516 นะครับผมมีทั้งเป็นจอแดงและก็จอดำนะครับผม ฟังก์ชันพื้นฐานก็จะมีไม่แตกต่างกันนะครับผม Tare Zero ฟังก์ชันโฮ รวมถึง RS 232 ด้วยนะครับผม ก็เหมาะสำหรับงานชั่งพัสดุต่างๆนะครับผมตามไปรษณีย์นะครับผมแล้วก็ชั่งสินค้าทั่วไป สามารถชั่งซื้อขายได้ด้วยนะครับผม